สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ พามาดูเทคโนโลยีสามล้อนะฮะ จักรยานสามล้อนะฮะของญี่ปุ่น เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ คือตัวเนี้ย จะเป็นแบบเอียงเลี้ยวนะฮะ เอียงเลี้ยวทั้งระบบนะ อ่าของญี่ปุ่น Made in Japan เลยแหละ นี่เป็นไงเล่า เห็นไหม ก็คือระบบเอียงเลี้ยวของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ จะให้ตัวได้นะฮะ เวลาเราเข้าโค้งนะฮะ แต่ว่าระบบโซ่ ยังคงที่นะ ก็คือโซ่เนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงนะฮะ ช่วงเอียงเลี้ยวนะฮะช่วงหนึ่ง แล้วก็ทดไปที่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหม ก็คือจะมีจุดหมุด อยู่ที่ข้างหลังนะฮะ นี่ ว้าวเป็นไงเล่าโอ้โหโอ้โห เห็นไหม ก็คือให้ตัวได้เวลาเข้าโค้งนิดๆนะฮะ มันจะทำให้ มีความรู้สึกว่าเรา เอียงเลี้ยวเข้าโค้งนะฮะ แต่ระบบแบ่งล้อ ขับล้อหลังล้อเดียวนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อน ขับล้อหลังล้อเดียวนะฮะ คือมันไม่มีเฟืองท้ายนะฮะ เรื่องของเรื่อง เดี๋ยวให้ดูนะฮะ มันไม่มีเฟืองท้ายนะฮะ เห็นไหม ก็คือ differential gear เนี่ยเขาไม่มีนะฮะ เขาก็เลยต้องขับล้อเดียว ฟรีล้อได้ด้วยนะ อ่าเห็นไหม เนี่ย ก็คือคือการแบ่งล้อยังไงคุณก็ต้องขับล้อเดียวนะ ยกเว้นคุณทำตลับฟรีสองล้อหลัง แต่ตรงนั้นเป็นสิทธิบัตรผมนะ <laughs> เป็นสิทธิบัตรท่านอธิบาย เนี่ย เบรกอยู่ฝั่งเดียวนะ เบรกอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ในเมื่อเขา เขาใส่เทคโนโลยี ขับล้อด้านนู้นนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นล้อเบรกนะฮะ เห็นไหม ด้านนี้ก็คือล้อเบรกนะฮะ แล้วล้อด้านหน้าก็เป็นเบรกหน้านะฮะ โอ้ยใส่เทคโนโลยีตัดเต็มนะฮะโอ้ยไฟหน้า ซันโยหรือเปล่า แหม มีไดนาโมด้วยนะฮะ เขาเรียกอะไรผมลืมไปแล้ว อืมเทคโนโลยีจัดเต็มนะฮะ เต็มสุดๆอ่ะ ไม่ล้มนะฮะ รุ่นนี้ มา คือถ้าอย่างไร จะทำให้ขับสองล้อหลังเนี่ย ต้องมี differential นะ ถ้าไม่มี diff เนี่ยทำไม่ได้ ยกเว้นคุณขับล้อเดียว นะฮะ แต่ตลับฟรีสองล้อหลังนี่เป็นสิทธิบัตรผมแหม <laughs> สิทธิบัตรการประดิษฐ์สเก็ตบอร์ดขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะฮะ ประมาณนั้น ก็นักประดิษฐ์รุ่นใหม่นะฮะ ก็ต้องเข้าใจเรื่องของขับหลังสองล้อ ต้องมี differential นะฮะ ยกเว้นคุณขับหลังล้อเดียว แล้วหน้าสองล้อ นะฮะ หน้าเป็นสองล้อหลังล้อเดียว ก็ไม่ต้องมี differential วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันเห็นเห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ย คิดได้ไงเนี่ย